ศีลห้าถ้าเรากลัวนะเรากลัวต่อบาป เรามีความยินดีความละอายแก่ใจ นะโอตตัปปะความเกรงกลัวตัวนี้ นะทั้งหมดเราก็จะทำอะไรไม่ได้ เราจะตั้งอยู่ในธรรมตั้งใจอยู่ในศีล เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่หลวงพ่อเราก็เคยปรารภอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อมโน ขันติธรรมโม หรือว่าจะเป็นหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราผู้ล่วงลับไปแล้ว ก็ได้สอนพวกเราไว้ว่า ให้เราละชั่วทำความดี นะครับ แต่ บุคคลบางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะทำไม ถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะกินอะไร นะครับอันนี้ก็ นะครับเป็นธรรมดาของสัตว์โลกสัตว์ใหญ่ย่อมรังแกสัตว์เล็กเป็นเรื่องธรรมดา แต่ เมื่อเรา ได้ล่วงเกินชีวิตของเขาแล้ววันเมื่อวานวันไหนก็ตาม แต่เมื่อถึงอีก7 วันถึงวันพระอีกครั้งหนึ่ง เราก็ควรที่จะเข้ามาวัด นะครับเข้ามาเพื่อที่จะมาวัดดูวัดตัวเราเนี่ย กับบุญที่เราทำวันนี้กับที่เราทำกันมาเมื่อหลายๆวันเนี่ย มันจะ เสมอกันไหมหรืออันไหนจะหนักกว่ากัน นะครับถ้าหากว่า บุญเราหนักกว่าก็สาธุอนุโมทนากับพ่อแม่พี่น้องทุกคน แต่ถ้า เป็นอกุศลหมายถึงว่าบาป นะครับกรรมที่ไม่ดี มากกว่า นะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะมีแต่ความทุกข์ร้อนเดือดร้อนใจ นะครับไม่มีความสุขในชีวิตหรอกนะครับ อันนี้ก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบนะครับ ครับสำหรับวันนี้ นะครับก็ ด้วยทั้ง ดวงวิญญาณทั้งหมดก็คือมี นางช้างนาคสังแล้วก็คุณปนมนาคสังแล้วก็ นายบุญธรรมนาคสัง นะครับวันนี้ก็สาธุวันนี้หากว่า ดวงวิญญาณของท่านนั้นจะตกอยู่ในภพไหนภูมิใดก็ตาม ขอจงได้ทราบว่าวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานของท่านหรือผู้ที่ญาติผู้ปกครองของท่านนั้นได้มาทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แล้ว ถ้าให้มารับเอาถ้าตกอยู่ในภูมิใดก็ตามขอจงได้มารับเอาบุญกุศลในกาลครั้งนี้ นะครับท่านได้รับแล้วก็ขอให้จงไปดี สู่ภพสุขทวีเกษมศรีเหนืออนันต์ ขอให้บุญกุศลจงช่วยดลบันดาลเสวยสุขทุกคืนวันบนสวงสวรรค์นิรันดร์ สาธุ เราก็ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับก็คงจะได้แค่ทำบุญทักษิณานุปทานให้นั้น นะครับยังไงก็ตามแต่ ทำบุญท่านม กว่านะบุญที่เราทำวันนี้มันก็จะไปรอเราเอง นะครับแต่ถ้าท่าน ยังบุญกุศลก็ยังไม่มากจนเกิน ไม่พอที่จะรับบุญเราได้อยู่เขาก็คงรับบุญเราได้ นะครับแต่ถ้าหากท่านมีบุญมากกว่าเรานะทำไว้มากกว่าเราที่ตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้วันนี้ มันก็ไปตก ถึง เป็นของพวกเราเป็นแก่ญาติมิตรพวกพ้องทั้งหมดนะครับก็ได้เช่นกันนะครับคนที่ยังไม่ตายก็ได้ นะครับอย่าไปเข้าใจว่าจะได้เฉพาะคนตายเท่านั้น การทำบุญเนี่ยได้ทั้งหมดนะครับขอให้ตั้งใจ นะครับอย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวให้หลวงพ่อฉันภัตตาหารเสร็จ นะครับก็จะได้กล่าวคำถวาย พระป่าให้ ได้ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านช่วยร่วมอนุโมทนานะครับบุญกุศลครั้งนี้ด้วย และพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญก่อนนะเราอยู่ในวัดเรานี้ก็ดูแลกัน นะครับก็ขอให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างคำที่หลวงพ่อเคยบอกเคยสอนพวกเราไว้นะครับสิ่งไหนที่มันดีมันงามก็รักษาไว้ นะครับอันนี้ก็ สาธุสาธุสาธุยะเกมันเตสังโฆทานาตุ อายังพระมหาโกมหาเถระสะเถระสะปาปุนาติ อวเสสาปาคาอัมหาตังปาปุนาติ สาธุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ อาหารทั้งหลายที่น้อมนำถวายพระคุณเจ้าไปแล้ว บัดนี้เป็นสมบัติของสงฆ์โดยสมบูรณ์ซึ่งมาในที่ทั้งสี่ ดังนั้นแล้วเพื่อให้เป็นไม่ เพื่อไม่ให้มีโทษและบาปกรรม จะได้น้อมนำอาหารส่วนที่มีอยู่ไปแจกเป็นทานบารมีต่อไป อีกทั้งเป็นสัพยารักษาโรคนานาให้หายขาด พร้อมทั้งมีโชคมีชัยไม่ขาดสายดังนั้นแล้วขอได้รับอนุญาตจากพระคุณเจ้าด้วย เมื่อพระคุณเจ้าอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิดเจ้าค่ะ
สาธุ
ครับก็เชิญกล่าวพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาทิเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ